ฟังให้ดีวันที่ 22 กันยายนที่ผ่านมา เวลาตี 2:54 นาทีกรุงเทพประเทศไทย เกิดสุริยคราสบางส่วน จุดคราสกุมอยู่ที่ 3 องศา 59 ลิบดา ราศีกันย์ จุดศูนย์กลางแห่งการเปิดบทใหม่ของโลกและบ้านเมือง แต่ไม่ใช่เพียงการปรากฏบนท้องฟ้า เบื้องหลังมีเนปจูน เสาร์กุมกันอยู่ในราศีมีน เล็งเข้ามาที่จุดคราสหมอกควันแห่งความคลุมเครือ ความจริงถูกบดบัง ข้อจำกัดและแรงกดดันจากโครงสร้างเดิมเข้ามาเต็มกำลัง ศุกร์ฉากยูเรนัส สิ่งที่คิดว่าจะมั่นคงกลับพลิกคว่ำทันที อังคารฉากพลูโต การปะทะการต่อสู้เพื่ออำนาจ และการเปลี่ยนโครงสร้างที่รอวันระเบิด เพียง 2 วันหลังจากปรากฏการณ์คราสดวงจันทร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีตุลเปิดแผนภูมิสัปดาห์ใหม่อาทิตย์กุมลัคนา ผู้นำอยู่ใต้สปอตไลท์ทุกสายตาจับจ้องเนปจูนกับเสาร์ซึ่งกุมกันอยู่ก็เล็งอยู่ฝั่งตรงข้ามเช่นเดิมหมอกควันยังไม่ทันจางหาย ความจริงก็ถูกท้าทาย จันทร์กับอังคารกุมกันประชาชนเต็มไปด้วย อารมณ์ที่พร้อมจะปะทะ แต่เบื้องลึกมีมหาตรีโกณแห่งอาทิตย์พลูโตและก็ยูเรนัสกำลังขับเคลื่อนพลังปฏิรูปทำลายเก่าสร้างใหม่ นี่คือโลก2ชั้น ชั้นนอกคลุมด้วยหมอกควันข้อจำกัดและก็ความไม่แน่นอน ชั้นใน พลังแห่งการเปลี่ยนแปลงที่รอวันปะทุจำไว้ให้มั่นนะครับ นี่ไม่ใช่เพียงการคาดการณ์แต่เป็นสัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังที่สุดในรอบหลายปี